ก็ปิดยอดจองกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ BYD ATTO 3 รถพรีเมียมไฟฟ้า 100% จากสัญชาติจีนที่เข้ามาทำตลาดในประเทศไทย หลังจากที่ทาง BYD ได้เปิดให้จอง ก็ขึ้นเป็นข่าวหน้าหนึ่งในสื่อหลาย ๆ เจ้าเลยนะครับว่ามีคนเนี่ยไปต่อแถวรอจองคิวรถ BYD Auto Car ที่หน้าโชว์รูมกันตั้งแต่ดึกดื่นเลยทีเดียวเชียวกัน และทาง BYD เนี่ยก็มีแผนที่จะส่งมอบรถทั้งหมด 10,000 คันตามยอดจองให้ครบภายในกุมภาพันธ์ปี 2022 ซึ่งสำหรับตัวผมแล้วผมได้ไปลองชมและลองนั่งรถ BYD Auto Car ที่งาน Motor Expo ที่เพิ่งจัดไป ต้องยอมรับเลยนะครับว่าความนุ่มเนี่ย โอ้โห ผมให้เลย แล้วก็interior ภายในบางท่านอาจจะชอบบางท่านอาจจะไม่ชอบ แต่ส่วนตัวผมผมก็ว่ามันก็ดูล้ำสมัยดีนะครับ และด้วยรูปลักษณ์ภายนอกของเจ้า BYD ATTO 3 Extended Range เนี่ย รูปลักษณ์ภายนอกต้องบอกเลยนะครับว่ามันดูโฉบเฉี่ยว น่าใช้มากๆเลย และด้วยราคาที่จัดจำหน่ายในประเทศไทยแล้ว มีราคาอยู่ที่ 1,199,900 บาท หรือเรียกกันอย่างง่ายๆว่าจ่าย1.2 ล้านทอนให้100นั่นนะครับ มันก็ทำให้เจ้า BYD ATTO 3 คันนี้เนี่ย ไม่ได้ไปชนเจ้าตลาดอย่าง Tesla Model Y ซึ่งทำให้รถเนี่ยได้แบ่ง segment กันอย่างชัดเจนทำให้ผู้ที่มีงบประมาณอยู่ที่ประมาณ1,200,000 บาท ก็เข้ามาสนใจเจ้าตัว BYD ตัวนี้ ต้องเรียนอย่างตามตรงเลยนะครับ จากที่ผมสังเกตมาจากหลาย ๆ ความเห็นเนี่ย ผู้ที่ได้เห็นเจ้า BYD ATTO 3 ครั้งแรกเนี่ย ต่างก็อาจจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าอะไรเนี่ย รถคันนี้ทำไมมันออกแบบได้ดูไม่สวยเอาซะเลย ก็เช่นเดียวกับผมครับ ผมก็ไปสบประมาทเจ้า BYD คันนี้ไว้ แต่เมื่อได้ไปเห็นคันจริงที่งาน Motor Expo แล้วเนี่ย ผมกลับต้องเปลี่ยนความคิดเลยครับ ทั้งรูปลักษณ์ภายนอกที่มันดูโฉบเฉี่ยว และการตกแต่งภายในที่ทำให้ดูล้ำสมัย และสิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากเลยคือเบาะหลังครับ ผมได้ไปนั่งเทียบกับ Tesla Model Y ส่วนตัวผมนะครับ ผมรู้สึกว่าเจ้า BYD ATTO 3 เนี่ย นั่งข้างหลังมันให้ความรู้สึกนุ่มสบายแล้วก็กว้างกว่า Tesla Model Y เป็นอย่างมากเลยแหละครับ และสีที่ทาง BYD มีให้เลือกนะครับ ก็ยังมีมากมายหลายสีให้เลือกด้วยกันสำหรับใครที่เห็นรูปทางอินเทอร์เน็ต หรือว่าชมคลิปผมแล้วเนี่ย อาจจะคิดว่ายังไม่สวย ผมก็อยากให้ลองไปดูตัวจริงนะครับ เพราะอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้ พอไปเห็นแล้วก็อาจจะเปลี่ยนใจจองในทันทีเลย แต่สำหรับใครที่จะไปจองก็อาจจะต้องรอรถนานหน่อยนะครับ เพราะว่ายอดจองทั้งหมด10,000คันเนี่ยเขาก็เตรียมจะจัดส่งตั้งกุมภาปีหน้าแล้ว ถ้าเพิ่งไปจองในตอนนี้เนี่ยก็อาจจะต้องรอต่อไปนานไปอีกนะครับ ต้องยอมรับเลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยผมมองรถจากค่าย BYD Build Your Dream แตกต่างไปจากเดิมแล้วครับ จากในที่ตอนแรกผมได้ไปสบประมาทคิดว่าเขาเป็นแค่รถแบรนด์จีนไม่น่ามีคุณภาพอะไรดี แต่พอผมได้ไปลองแล้วเนี่ย มันทำให้ผมสนใจแบรนด์นี้ขึ้นมาเลยครับ และผมจึงได้ไปศึกษาต่อ และก็ได้เห็นว่าทาง BYD เนี่ยอาจจะนำรุ่นอื่นๆ ที่มีในค่ายของเขาเนี่ยที่ผลิตขายแล้วก็ใช้อยู่ในประเทศจีนนำเข้ามาในประเทศไทยได้อีกครับ ซึ่งรุ่นนั้นจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะนำมาให้รับชมกันครับ สำหรับรุ่นแรกนี้นะครับก็คือ BYD Seal ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยทาง BYD ก็ได้นำมาโชว์อยู่ที่งาน Motor Expo ด้วยนะครับ รูปทรงเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าโอ้โหมันยิ่งดูโฉบเฉี่ยวมากเลย ทำให้ผมเห็นคันนี้แล้วเนี่ยอดไม่ได้ที่จะนึกถึงคันอย่าง Tesla Model 3 หรือว่า Tesla Model S เลยล่ะครับ รูปลักษณ์ภายนอกที่โฉบเฉี่ยวแล้วก็ภายในที่ดูสปอร์ตมากๆ ผมบอกเลยว่าคันนี้ดูน่าใช้มากๆเช่นเดียวกัน ก็รอให้ทาง BYD เนี่ยนำเข้ามาเลยนะครับ แล้วก็หวังว่าราคาก็น่าจะเป็นที่ถูกใจใครหลายๆคนเช่นเดียวกัน ยังไงก็รอติดตามกันนะครับสำหรับ BYD Seal คันนี้ และอีกคันหนึ่งครับที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลย เรียกว่าเป็นคันที่ผมตั้งตารอเลย เขามีชื่อว่า BYD Han ครับ เป็นสปอร์ตซาลูนแบบ 5 ที่นั่ง โดยมีอัตราเร่ง 0 ถึง 100 เนี่ย ประมาณ 3.9 วินาที และความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 185 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งทรงและรูปร่างของเขานะครับ ก็ยังมาในรูปแบบเดิมครับ ก็คือเป็นสปอร์ตโฉบเฉี่ยว ซึ่งนั่นแหละครับ มันก็ทำให้ผมคิดถึงคันนี้อีกแล้วครับ Tesla Model 3 ครับ มาทรงเป็นรูปแบบนั้นเลย ซึ่งผมคิดว่าเมื่อ BYD Han เข้ามาเนี่ย น่าจะมาแข่งขันกับตลาด Tesla ในไทยได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ เอาล่ะครับ ข่าวที่ผมนำมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงผมก็ฝากติดตามช่องน้องใหม่ Ev News ไว้ด้วยนะครับ ถ้ามีข่าวอะไรเพิ่มเติมคืบหน้า ผมก็จะรีบนำมารายงานทุกท่านเป็นอย่างดีเลยครับ